ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งตาเทียบ เลากำลังผสมสีย้อมไม้สิทาสีบานซิงค์ครัวค่ะ สีบานซิงค์เคาน์เตอร์ครัว อันนี้เรากำลังผสมสี เอาสีใส่น้ำมันสนบ่พ่อใหญ่
อืม
คนๆให้มันเข้ากันแม่นบ่ เขาเอิ้นสีหยังล่ะเจ้าเอามาทา
สี สี สีแดง
แดงหยัง
สีแดงยังไง สีไม้แดง
สีไม้แดงค่ะพี่น้อง สีไม้แดง แดงซื่อๆบ่ นี่ค่ะบานบานซิงค์ เพิ่นสิทาเพราะว่ายายแหววซื้อมาน่ะยายแหววบ่ได้ซื้ออ่า แบบสำเร็จ ทาสีสำเร็จมายายแหววซื้อแบบมาทาสีเอาเอง ราคามันก็สิ บ่หลายคือจั่ง บานสำเร็จมาค่ะ โอเคค่ะ มาเบิ่งกันได้เลยค่ะ ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำค่ะพี่น้อง อยู่ว่างๆก็ซอยสร้างไปนำ สิบ่แล้วง่าย เอาคือเหม็นแท้ หึ
สีเนาะมันก็มีทั้งสีสี
เจ้าบ่ปิดดังไว้เจ้าบ่ถูกกลิ่นเจ้าบ่เหม็นบ่เฮ้ย แต่ข้อยปิดปานนี้ข้อยก็ยังถูกกลิ่น มามาค่ะพี่น้องมาทาสีบานซิงค์ บานซิงค์บานซิงค์ บานซิงค์บานซิงค์เคาน์เตอร์ครัว บานซิงค์เคาน์เตอร์เขาเอิ้นจั่งใดล่ะยายแหววก็เอิ้นบ่เป็นดอกแนวยายแหววบ่เคยมีจักเที่ย เอิ้นผิดเอิ้นถูก ให้ข้อมูลผิดผิดถูกถูก พี่น้องจักก็สิหัวขวัญยายแหววอยู่ล่ะวะ
เบิ่งขนมันเนี่ย งอกนำเลย ขนแปลงแล้ว
บานทานี่เอาสีเคลือบเมาหัวซ่าอยู่บ่หั่นบาน
มันบ่แล้ว
ทาแล้วเลยบ่
แล้วเลย
ประตูก็สิทาจั่งซี้บ่
อืม
เอาสีนี่บ่ทา
สีนี่
ซื้อมาทาเอาค่ะพี่น้องคันบ่ซื้อมาทาเอาก็มันก็สิตกบานละ สองสามพันพู้นเดะนี่ ถ้า บานไม้แบบนี้ บานซิงค์ไม้สัก แต่ว่าหากซื้อแบบมาทาสีเอาเอง ลดค่าใช้จ่ายลงแหน่จักหน่อยบ่แม่นจักหน่อยล่ะ เป็นพันพู้นล่ะ ปกติถ้าเรียบร้อยนี่เขาทาสีให้พร้อมนี่ ซื้อสำเร็จมามันก็ตกบานละสามพันสี่พันพู้นเด้ค่ะพี่น้อง ยายแหววก็เลยเลือกว่าเอาไปทาสีเอา เมื่อมาทาสีเอาเราก็ได้ถูกแหน่จักหน่อย ทาสีก็พอทาได้พ่อใหญ่เลาก็พอเฮ็ดได้อยู่ เล็กๆน้อยๆ ค่ะก็สำหรับตาเทียบ ทาบานซิงค์เคาน์เตอร์ครัวก็ แล้วพอดีค่ะ เที่ยสิแล้วก็ค่ำ จนเหลียวบ่เห็นอิหยังจนสิแล้วก็ค่ำพอดีค่ะพี่น้องก็เลยภาพก็เลยบ่ชัดขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง ทาแล้วแล้ว ก็บ่ได้เห็นคือตอนมันกลางเว็นอยู่ อันนี้มันค่ำแล้วค่ะพี่น้อง ภาพอาจสิบ่ชัดขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิป ทาบานซิงค์มื้อนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปยายแหววค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ